แมวนอน แอบส่องแมวนอน จิมเมดนอน
น้ำใส แบบดูถูกคนนะ
หลับหรือยังครับหลับหรือยังลูก โอ้โหนอนแต่หัวค่ำเลย อ่ะหลับซะหลับซะแม่ไม่ว่าแม่ไม่ว่า แม่แค่มาส่งหนูเข้านอน ส่งหนูเข้านอนนะคะ อ่ะนอนซะนอนซะ เอาจับมือก่อนจับมือก่อน
เอาพวงมาลัยเขา
จับมือก่อนเนาะหลับซะลูกหลับโอ้หลับ เก่งมากเลยหลับนะหลับนะ
ซื้อพวงมาลัย พวงมาลัยเป็นของไหว้พระไหว้เจ้า
หลับนะลูกนะ
บ่ต้องกำเอียง เอานมเฮีย
หลับหลับแม่กล่อมนอนแม่กล่อมหนูนอนแม่กล่อมหนูนอน กล่อมจิมเมดนอน อ๋อ นอนซะนะคนเก่งนะโอ้โห นอนซะลูกนอนซะนอนซะนอนซะ เก่งมากเก่งมากลูกเก่งมาก บ๊ายบาย